เกิดบ่อยๆ เพื่อให้ได้มรรคผล ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาต ณ ที่อยู่ของอุทัยพราหมณ์ พราหมณ์นั้นไม่มีศรัทธา แต่ก็ใส่บาตร พราหมณ์ใส่บาตรในวันแรกและวันที่สองแล้ว มิได้พูดอะไร พระพุทธเจ้าก็มิได้ตรัสอะไรเช่นกัน แต่ในวันที่สาม พราหมณ์มิอาจอดกลั้นไว้ได้ จึงกล่าวว่า พระสมณโคดมนี้ติดในรสอาหาร จึงเสด็จมาบ่อยๆ พระพุทธองค์ทรงสดับคำนั้น แล้วจึงตรัสว่า ท่านพราหมณ์ ท่านถวายบิณฑบาตเพียงสามวัน ยังมีความย่อท้ออยู่ ในโลกนี้มีธรรมอยู่สิบหกประการ ที่ควรทำบ่อยๆ คือ กสิกรย่อมหว่านพืชบ่อยๆ ฝนย่อมตกบ่อยๆ ชาวนาย่อมไถนาบ่อยๆ แว่นแคว้นย่อมบริบูรณ์ด้วยธัญชาติบ่อยๆ ยาจกย่อมขอบ่อยๆ ทานบดีย่อมให้บ่อยๆ ทานบดีให้บ่อยๆแล้ว ย่อมเข้าถึงสวรรค์บ่อยๆ ผู้ต้องการน้ำนมย่อมรีดนมบ่อยๆ ลูกโคย่อมเข้าหาแม่โคบ่อยๆ บุคคลย่อมลำบากและดิ้นรนบ่อยๆ คนเขลาย่อมเข้าถึงครรภ์บ่อยๆ สัตว์ย่อมเกิดและตายบ่อยๆ บุคคลทั้งหลายย่อมนำซากศพไปป่าช้าบ่อยๆ ส่วนผู้มีปัญญาถึงจะเกิดบ่อยๆ ก็เพื่อได้มรรคแล้วไม่เกิดอีก เมื่อพระพุทธองค์ตรัสจบลง พราหมณ์บังเกิดความศรัทธาเลื่อมใส มีปีติเบิกบานใจ ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไปตลอดชีวิต ท่านฐานะบดีทั้งหลาย แม้บุคคลที่ถวายทานแล้ว มีความศรัทธาเลื่อมใสในภายหลัง ยังบังเกิดความปีติเพียงนี้ จะกล่าวไปใหญ่ถึงบุคคลที่ถวายทานด้วยความเลื่อมใสศรัทธาอยู่ตลอดเวลาเล่า ความปิติย่อมเพิ่มพูนทับทวี ซึ่งความปิติใจนี้เป็นทางมาแห่งบุญ จะคอยเกื้อหนุนให้ประสบแต่สิ่งที่ปรารถนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ให้ของชอบใจ ย่อมได้ของชอบใจ ผู้ให้ของดี ย่อมได้ของดี ผู้ให้ของเลิศ ย่อมได้ของเลิศ ผู้ให้ของที่ประเสริฐ ย่อมเข้าถึงฐานะอันประเสริฐ นรชนใดให้ของดี ให้ของเลิศ และให้ของประเสริฐ นรชนนั้นจะไปเกิดณที่ใดๆ ย่อมมีอายุยืน มียศในที่นั้น